รัฐบาลนะคะยังมุ่งพัฒนาหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หก มิติค่ะ
ค่ะ
มุ่งหวังให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิรักษาอย่างเท่าเทียมนะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยในทุกมิติเลยนะคะ โดยเฉพาะการยกระดับระบบสาธารณสุขไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขแพทย์สมัยใหม่และแพทย์แผนไทย เพิ่มบริการและสิทธิต่างๆ พัฒนาระบบประกันสุขภาพประชาชนให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมค่ะ ทั้งนี้นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ได้พัฒนาหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเพื่อคนไทยให้มีประสิทธิผลค่ะ โดยพัฒนาหลักประกันสุขภาพ หก มิติด้วยกันได้แก่เพิ่มสิทธิประโยชน์การ ตรวจโรคและรักษาฟรีนะคะ ดูแลกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพิ่มนวัตกรรม บริการลดความแออัดที่โรงพยาบาล ยกระดับบัตรทองสู่หลักประกันสุขภาพยุคใหม่ สิทธิประโยชน์ดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ นะคะ ดูแลผู้ป่วยโรคทั่วไป หรือการเจ็บป่วยเล็กน้อย ครอบคลุม สิบหก กลุ่มอาการด้วยกันค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
พบว่าข้อจำกัดของผู้ที่มีสิทธิประกันสังคม และผู้ที่มีสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการและสิทธิอื่นๆ ที่นอกเหนือจากสิทธิบัตรทอง ไม่สามารถใช้บริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคในระบบของ สปสช.ได้ ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหานะคะ เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ สามารถใช้สิทธิประโยชน์นี้ได้ ขณะนี้ทั้ง สาม หน่วยงานนั่นก็คือ สปสช. สำนักงานประกันสังคม และกรมบัญชีกลางค่ะ ก็ได้มีการหารือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ระหว่างการเสนอออกเป็นพระราชกฤษฎีกาค่ะ เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในระบบของ สปสช.ได้นะคะ